จากข่าวที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับว่ามีคริสตจักรแห่งหนึ่งทำพิธีไล่ผีอ้างว่าด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการถวายเงินของสมาชิกให้ถวายเยอะๆเพื่อจะได้รับการอวยพรเยอะๆเราควรตอบสนองอย่างไรดีกับข่าวนี้เพื่อจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจากคลิปที่ออกมาที่ได้เห็นนะครับมีคริสตจักรที่ขับผีนะแล้วก็มีเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นในคริสตจักรตอบเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นในมุมมองของผมผมไม่เห็นด้วยแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมสำหรับการกระทำแบบนั้นทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันจากคลิปที่เห็นเนี่ยก็จะมีการวุ่นวายมีวิ่งไปวิ่งมามีดักชักดิ้นชักงอในคริสตจักรนะครับแบบนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นภาพที่พระเจ้าไม่ได้รับเกียรติหรือว่าไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสมควรอย่างที่ควรจะเป็นคือเรื่องอาการแบบนี้เนี่ยในต่างประเทศมันมีมีมีหลายกลุ่มของความเชื่อนะผมเริ่มจากต่างประเทศในต่างประเทศหรืออาจจะมีบางคริสตจักรในประเทศไทยด้วยซ้ำไปในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าอาการแบบเนี้ยเป็นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ตอบคำถามแบบนี้ไปแล้วว่าโอ้แบบนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าถ้าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ย่อมสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าให้ปรากฏชัดเจนงดงามสง่างามมีสติเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชเต็มไปด้วยพลังจะสำแดงชีวิตของพระเยซูให้ปรากฏมากขึ้นแต่ว่าจากอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยแบบนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือรับการเจิมจากพระเจ้าน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเสียมากกว่าโอเคมีกลุ่มหนึ่งที่ที่บอกว่าโอ้อันนี้เป็นคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณการเจิมของพระเจ้าซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าพอดีเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งส่งคลิปล่าสุดที่อาจารย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่าอ๋อเป็นการขับผีโอเคมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างที่จากนี้แล้วกันนะเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการขับผีในการขับผีเนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามีอาการแบบนั้นเกิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปก็เป็นไปได้แต่ว่าขั้นตอนวิธีการต่างๆดูเหมือนจะไม่เหมาะสมอย่างแรกนะครับคือว่าหากมีคนที่รู้สึกว่าถูกวิญญาณชั่วรบกวนผิดปกติต่างๆเนี่ยศิษยาภิบาลหรือผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยควรจะคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวแต่ละคนทีละคนเพื่อจะเช็คเบื้องต้นว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชอะไรหรือเปล่ามีความผิดปกติทางจิตซึ่งผิดปกติทางจิตนี้ไม่ผิดอะไรนะครับมันก็เป็นโรคชนิดหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชผู้รับใช้เนี่ยควรจะแนะนำให้ไปปรึกษาจิตแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชเพื่อจะได้รับยาแล้วก็ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมเพราะว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าวิญญาณชั่วเข้ามารบกวนก็เป็นไปได้อย่างไรก็ดีก็ในการพูดคุยส่วนตัวของผู้รับใช้กับคนคนคนนั้นเนี่ยที่มีปัญหารู้สึกมีความผิดปกติในจิตใจในร่างกายเนี่ยก็หากพบว่าใช่มีแนวโน้มที่จะมีวิญญาณชั่วรบกวนขั้นตอนที่ควรจะทำก็คือว่าศิษยาภิบาลผู้รับใช้หรือผู้นำอีกสักสองสามคนเนี่ยก็ไปพูดคุยแล้วก็อธิษฐานกับน้องคนนั้นในสถานที่ที่มิดชิดสงบเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเมื่อบางคนถูกวิญญาณชั่วรบกวนหรือถูกทำไสยศาสตร์ทำกุญไสยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีอาการผิดปกติของร่างกายเกิดขึ้นเช่นชักแล้วก็หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้รับใช้ควรจะทำก็คือ กำชับสำทับในนามพระเยซูไม่ให้มีอาการแบบนั้นเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเช่นสมมติเขาสั่นมากเราก็เราก็สามารถสั่งในนามพระเยซูไม่อนุญาตให้สั่นอะไรแล้วก็พูดคุยสอบถามแล้วก็อธิษฐานกับน้องคนนั้นเพื่อจะตัดสัมพันธ์สื่อสัมพันธ์ที่วิญญาณชั่วเข้ามาอาจจะเป็นความแค้นเคืองในชีวิตที่เขาไม่ยกโทษให้ใครบางคนหรือการทำพิธีทางไสยศาสตร์บางอย่างที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ให้เขาอธิษฐานตัดสัมพันธ์แล้วก็สามารถขับไล่วิญญาณชั่วออกไปจากน้องคนนั้นหรือคนคนนั้นได้ซึ่งวิธีเนี้ยคือวิธีที่เหมาะสมและถูกต้องที่ควรจะทำในการขับผีแบบนี้จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขามีความผิดปกติในจิตใจกินไม่ได้นอนไม่หลับมีปัญหาแล้วก็เขาเข้าสู่กระบวนการนี้แล้วชีวิตก็เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยทั้งหมดจะเป็นกระบวนการที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าคนก็เห็นโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ปรากฏว่าการที่ทำแบบนั้นในภาพรวมเนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นการขับผีเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นปนปนกันบางท่านอาจจะเป็นผู้ป่วยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีบางท่านหรือไม่มีที่ในที่นั้นเนาะขณะเดียวกันบางท่านอาจจะเป็นการทำงานของวิญญาณชั่วที่เขาผูกพันหรือเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเขาจนแสดงอาการที่ไม่เหมาะสมนั้นเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยแต่ว่าเวลาทำแบบนั้นแล้วก็ให้วิญญาณชั่วมันแสดงเวที แสดงในธารกำนันแบบนั้นเนี่ยคือโดยปกติเราจะไม่ทำเพราะว่ามันวิญญาณชั่วมันชอบทำให้มันรู้ว่ามันสามารถทำร้ายคนทำให้คนมีอาการผิดปกติแบบนั้นซึ่งแบบนี้ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าดังนั้นขั้นตอนการทำควรจะทำในห้องที่มิดชิดแล้วก็มีสองสามคนร่วมกันอธิษฐานแล้วก็พูดคุยแล้วก็ทำอย่างประณีตโดยการสอบถามอธิษฐานเพื่อนำตัดสัมพันธ์อะไรบางอย่างและจะช่วยคนคนนั้นได้อย่างแท้จริงและถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยดังนั้นด้วยการกระทำดังกล่าวในคลิปผมก็เลยคิดว่าไม่เหมาะสมและไม่เห็นด้วยด้วยประการฉะนี้ครับ